ขึ้นหลวงพ่อ
ค่ะดีขึ้นค่ะ
ขาไม่เคยพับได้พับได้
เหรอ
นั่งพับเพียบไม่ได้
ไม่เคยพับเพียบกับเขาเลยเหรอ
อา ไม่ได้ ปวดมาก
แล้วหลวงพ่อวันนั้นน่ะก่อนที่จะมาใช่ไหมที่กลับจากนี้ไปที่มาหาหลวงพ่อวันนั้น แล้วยายเขาไม่ได้ยังเขายังไม่ได้กำหนดวัน ยายปั่นป่วนไปหมดเลยพอกำหนดวันปุ๊บดีเออหายแล้วแบบร่างกาย
หาย
<laughs> เด็ก
หนักหนักแน่นหน่อยจริงจังจริงใจหน่อยอย่าโลเล จะได้ร่ำรวยเข้าใจเปล่า ไม่ยอมกำหนดวันอย่างนี้มันก็เหมือนกับ
ใช่
ไม่กำหนดหนี้วันใช้หนี้
เจ้าค่ะ
ใช้เปล่าเจ้าหนี้ก็ไม่ยอมเด็อ่าตั้ง
พอนั่นนะเร่งใหญ่เลยนี่นะรันพาฉันไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> บอกยายหนูยังไม่กินข้าว
ดีแล้วดีแล้ว อ้าวอนุโมทนาด้วย
แล้วลูกสาวเขาก็ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศสองคนก็แม่รีบไปเดี๋ยวนี้แล้วนะหนูเห็นคลิปที่หนูถ่ายให้ลงให้ดูเออนั่นแม่รีบไปแล้วนะรีบไปแล้วนะ <laughs> ลูกก็เปิดทางทั้งคู่เลย
เหรอ อืม ลูกก็เจริญด้วยตามนี้สาธุ
เจ้าค่ะ ก่อนก่อนหน้านี้หลวงพ่อวันนั้นที่กลับไปใช่ไหมทะเลาะกับลูก
เหรอ
ทะเลาะกันเพราะว่ายังไม่กำหนดวัน
เออเออเออ
ทะเลาะกันด่ากันใหญ่โต <laughs> ทำไปทำมาเลยขอโทษกันแล้วเออ
เหรอ
กำหนดวันแล้วโทรหากันแล้ว
เขาพูดเขาพูดไม่ดีกับแม่ แล้ว เขายังไม่ ไม่พูดว่า "เออ แม่ ถ้าจะไปก็ไปนะแม่นะ เออ แม่อย่าไปคิดอะไรมาก
ก็เราอะโลเลเองเราไปโทษลูกไม่ได้
" ไม่
ไม่โทษแต่เขา
อยากมาตั้งแต่งวดก่อนนะท่านพ่อ
เราก็กำหนดวัน
คือ อ่า ติดเหลน เหลนเขา
แต่ก่อนเลี้ยงเหลนแต่ก่อน
อา อยากมามาก น่ะ ตอนนั้นน่ะ
อ่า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 เป็นว่านะเวลานี้โอเคแล้วตั้งใจบวชให้เขานะอย่าไปคิดเรื่องอื่นดีมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเด็กเขาก็ไปละตามนี้
หนูซ้อมมาแล้วบอกว่าปฏิบัตินะอย่าอย่าไปคิดว่าเอ๊ะป่านนี้แมวเข้าบ้านหรือเปล่าบ้านยังเป็นอะไรหรือเปล่าอย่าคิดอย่างนั้นบอกกันแล้ว
เลย
ตัดทิ้งเลยนะ
ค่ะ
เออดีแล้วจะได้บุญเยอะ
แต่ก่อนห่วงแต่บ้านหนู เอ้นี่ยังไม่ได้ทำเคลียร์บ้านเลยยังรู้ว่ายายคิดว่าตัวเองตายไปเลยหนูจำจากคำหลวงพ่อพูดไว้
อืมอืม
คิดว่าเราตายไปเลยอย่างเงี้ย
นี่ได้รางวัลเยอะ
<laughs> เดี๋ยวได้รางวัลเยอะ
สาธุ
ใช้ถังนี้ได้นะครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อประตู
ได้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  เอามาก่อนแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอามากองนี่อีกทีหนึ่งก็ได้
ครับ หลวงพ่อครับที่ที่นั่นน้ำลึกไหมครับ
อะไรนะ
น้ำที่นั่นนะครับ
น้ำ
น้ำลึกไหมคะตรงที่
ลึกเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้ว่าลึกไหมผมไม่ได้เข้า
ลึกไหม
เปิดดูเปิดขยับดูได้แล้วก็เอาสายยางลอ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 งปั๊มหรือดูดขึ้นมาก็ได้
ครับครับ
ลองดูหรือไม่ก็เอา เอา เอาถังเล็กอะแล้วผูกเชือกหย่อนลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ อ่าดีละ
ค่ะ
สาธุตั้งใจ